ว้าวตอนนี้เป็นช่วงที่หาได้สุดแนะ่เดี๋ยวสิ<ฮ>เห็นป้าตลอดจังเลยอ๋อเห็นนะฉันรอนเลเปิดแอร์ได้ไหมห้องยยอเย็นๆใช่บบดน,นี้แหละดีขึ้นเยอะพออย่างเชือ่ออสุดยอดเอ้ยหนาวจังเลยอ่ะจูเลียถ้าปรบับอากาศเป็นแบบคนึนเริ่องหน่อยือไงเนี่ยเอ,อ้เอาได้หมดมาให้ฉันนะฉันต้องเพิ่มอุณหภูมิเดี๋ยวนี้ เฮ้ยขยันช่วยนะโอ้ยร้อนอีกแล้วขีหน้าพอกันทีอยู่เล่นกับแอสมบรับความอทนแล้วนะอรีโมดมาฉันจะปิดมันฉันไม่ให้เธอเอาขึ้นมาเออเอาไมนะมั่นมันคือรีโมทของเราหมดแล้วเราต้องการชาเล่นเดี๋ยวนี้มาดูกันว่ามีระไต่ฝ่กของพวกเธอ เออมันคือช็อกโกแลตเจ๋งแต่ว่าละลายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะยังไงมันก็อร่อยอยู่ด <c oughs> ีฉันเป็นไงเดียอ๋อใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันสามารถทำมันแข็งได้ดรวยน้ำแล้วก็น้ำแข็งสิ่งที่สัญทีส่สุดก็คือฉันสามารถทำชท็อกโกแลตร,รูปอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการนะมาลองกันอ,อร่อยมากสุดยอดตอนนี้ก็ไบ,บใส่น้ำเยน็เยนๆ แล้วก็ดูชิลายรูปหัวใจของฉันสิสวยจังเลยเหมือนเครื่องประดับใช่ปะธอชอบหรือเปล่าืมมาลองกันดีกว่าอร่อยมั้มบ้าริเซเดูลี่ตอนนี้เห็นตาเธอแล้วไหนที่สุดโอ้ฉันได้ชกลลยเหมือนกันเจ๋งอะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยน้ำแข็งอย่างไยของฉันก็ไม่ละลายอากันมาลองกันดีกว่า ทำไมกันไม่เข้าเลยเราเข้าเข้าสิหากสิทำไมมันถึงไม่ได้ผลเลยอ๋อชยอนโกแฉันมันแข็งเกินไปแล้วเข้า <c oughs> ไม่ได้ผลเล,ล่ระคายเครือโอ้จูี่ระวังหน่อยสิมาว่าอย่างอื่นดีกว่าโอ้ดูเจ้าแมวตัวนี้สิออกมาสวยอร่อยมากๆด้วยฉันก็อยากกินช็อกโกแลตเหมือนกัน เธอตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะเปิดพร้อมกันเปิดเลยโอ้มันคือบัมมี่เจ๋งเงอะอยากรู้จังว่าใครได้อันที่ร้อนใครได้อันที่เย็นโอ้เข้าใจแล้วจูลี่ได้อันที่ถูกแช่แข็งงั้นเขาที่น่าก็ร้อนสิเจ๋งไปเลยฉันมีความสุขจังมาลองกันดีกว่าเอ้าสวยมากอแล้วก็อร่อยมากด้วยฉันรู้ศิลปะฉันจะไม่มันเผ็ดอย่างไม่น่าเชื่อเอ้าฉันกำลังเป็นไฟแล้วจูนลี่ โอ้ฉ oh, oh. oh, oh, ันมีไอเดียจริงๆเธอสามารถละลายบะหมี่ขอนฉันได้พอเราะเราเผชิญมาที่นี้นะอ๋อเจ๋งจังเลยบะหมี่ขอนฉันรอแล้วก็อร่อยเหมือนกันมาลองกันดีกว่าโอ้ดูสิมมันอร่อยมากเจ๋งอ่ะอ๋อเป็นพับะหมี่นะครั้งนี้ใครจะเป็นคนแรกดูเหมือนว่าจะเรียกเปิดฝาก่อนนะทะเลลึกลอทหินนะแล้วมันก็คือพิซซ่า โอ้ดูน่ากินมากมากอยากรู้จังว่ามันร้อนหรือเปล่าใช่แล้วล่ะมันร้อนแล้วก็ชิสยอดยืดสุดยอดไปเลยดูสิว่นน่ากินแค่ไหน Let's go ว้าวนั่นมันน่ากินปิดแล้วทีนะอ h oh ไม่นะส่วนของฉันมันถูกแช่แข็งจะกินได้ยังไงอะแบบนี้ไม่ชิสเซียนแน่แม่มันแข็งเหมือนหินเลยฉันกินไม่ได้อะโอ้ไม่ล่ะฉันจะไม่กินหรือแล้วฉันนึกไอเดียได้ฉันรู้ว่าเธอไม่ทากันมันนี่ยังไง เธอแค่ต้องเอาเข้าปากไว้พร้อมนะเธอชอบไปสั้นหรือเปล่าโอ้ย oh oh, ฟันเขาหลุดไปสิหนึง่งแต่ฉันคิดว่าหมอฟันน่าจะแก้ไขได้ <laughs> อะไรกันไม่จิเรายังไม่สวยงามผฉนฉันจะไม่กินเิซดสั้นอีกแล้ว <laughs> งั้นมากินของฉันไหม <laughs> มากินของอร่ด้วยกันนะ <laughs> ขอบคุณนะจูล,ลี่ อยากรู้จังว่ามีอะไรใต้ฝากระเบเธอที่เปิดเร็วเขา้าเริ่มจากคินนะโอวะมันคือวอฟเฟิลแต่ว่าอันนี้แช่แข็งแน่อนอนใช่ฉันได้แบบแช่แข็งแล้วจเป็นี่ไงเนี่ยมันแข็งมากจูเลียเธอได้อะไรแล้วเขา้า <Wow. S 1> มาหาคำตอบกันโอวอฟเฟิลขอฉันร้อนมากตออย่างนี้สิกินหอมสุดๆเราไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs> มาล้องกันอ้ายร้อนมากมันร้อนกันไปแล้วโอ้ทินน่าช่วยด้วย เอาละตอนนี้ฉันจะลองวาวเฝ้าต่อใช่แล้วฉันต้องการซ่อมแล้วก็มีนในการกินโดยวิธีนี้ฉันสามารถกินได้หมดแน่นอนเอาไปเจ้าอร่อยมากทีน่าทำไรกันนะฉันก็อยากกินเหมือนกันอ๋อได้ผลแต่รสชาติแย่มากฉันจะไม่กินอาหาระจแข็งแบบนี้อีกแล้วทีน่านี่ทีน่า จะเรียกเธอแค่ครั้งเดียวนะแล้วเข้าทีนะ่ะทีนะ่ะฉันมีเดียนนะมากินว้าพวกของฉันด้วยกันเถอะมันมีพร้อมสับสองคนแน่นอน<ะ>หยุดนะทีนะ่ะครั้งนี้เราตัดสินใจกันว่าจะเปิดก่อน,กนด้วยเกมนิวนักสู่<ะ>ใครจะชนะครั้งนี้นะเราต้องตัดสินใจกันแล้วโอ้ยแย่ทีน่ะชนะเปิดเลยโอ้มันคืออะไรลึบแปลกจังเลย มาดูกันว่าดีกว่าจูลีได้อะไรเราไม่เข้าใจเลยว่านคืออะไรในจานของเธอแล้วเข้าจูลี่เปิดได้แล้วอ๋อมันคืออมยิ้มลอจสิ่งเป็นเลยแล้วมันก็แข็งด้วยเออแต่ว่าเลนฉันแต่ฉันมีไอเดียสุดเจ๋งแล้วมาแก้ทีหน้ากันเถอะเหมือนกับว่าโอไม่นะเล่นเขินฉันกำลังติดกองยิ้มเย็นเยนะทีนะช่วยฉันด้วยฉันติดดึงแรงแรงเล่นฉัน ได้ผลแล้วอะไรฉันฉีดลงกรเทองมามันอยู่ในต่างห่างแล้วเธอแก้ฉันแต่ช่างเธอฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันจะใช้หลอดตอนนี้ฉันจะเปิดลูกโป่งคาราเมลกันดูนี่สิสวยมากเลยแล้วก็อร่อยด้วยนี่ขอลองมาได้ไหมอยากลองเหรอไม่ละ ถึงเวลาขออาหารจานใหม่ไปดูกันว่าใครจะเป็นคนแรกโอ้จูลีฉันนะ <c oughs> ทีน่าเราต้องได้อย่างที่ทำนะจูลี่เปลเลยมันคือนาเก้เจ๋งจัง <c oughs> แล้วมันคืออะไรร้อนหรือยเย็นโอ้มันร้อนมากๆลองเลย <c oughs> อร่อยใช่ไหมตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าทีน่าได้อะไร <c oughs> เรวเข้าทีน่ากวดฝาได้แล้ว <c oughs> โออมันถูกแช่แข็ง นัเก็ตแช่แข็งไม่อ,อร่อยเท่านังเกตร้อนๆแน่นอนอาจทำให้เธอฟันหุดอีกสองสามซี่กันได้หรือว่า,าจะาจใร้อนขึ้นนะได้รอรสักอย่างโอ้ยแล้วเขาทำอะไรนะโอ้ยฉันต้องลองมันโอ้ยไม่เอาใช่แล้วฉันสามารถอุ่นนังเกตได้ด้วยที่มีผมไง มันทำให้ผมฉันร้อนได้มันก็สามารถอะไรน,นเชืได้อย่างแน่นอนแค่ต้องรอ,อน,นิดหน,น่อยอีกนานแค่ไหนอะโอ้ดูสิมันพร้อมแล้วดูสิจูลี่อม,มันอร่อยมากมากคุ้มค่ากับการรอเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วอะไรรอพวกเธออยู่อืมอ้มันคือโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่เออทินหน้าได้โกโก้แช่แข็งแน่นอนส่วนจูลี่ได้แบบร้อนเอ,อเอาละ่ะ ถ้ใช้หลอดเอาไม้มันไม่ได้ผลเลยมันแข็งเหมือนหินนอะแล้วเข้าสิ what oh o k a นันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วการเรียนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเหรอ๋อฉันชอบดีมากฉันสามารถเดิมก็สั่อะไรคอนฉันได้แต่มันร้อนกันไปฉันทำอะไรสักอย่างแล้วอ h ใช่แล้วฉันจะสมถึงมือนี่สิ มันจะช่วยฉันได้ในการเจ็บแก้วตอนนี้ก็ไม่รอสักนิดมันลองกันเลยอร่ <Hey. S 1> อยมึกมากฉันช,ชอบจังเธอชอบเดีโอของเราไหมงั้นกดติดตามช่องของเรากดไลค์และพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะจะกันใหม่